หลังจากที่เรา สร้างผู้ใช้งานในระดับที่ 3 แล้วก็หน่วยรับปลายทางแล้วนะครับ ทีนี้ เราก็ จะมาทำงานที่ต้องทำทุกรอบที่มี หน้ากากอนามัยส่งมา ที่อำเภอเราหรือที่หน่วยงานเรานะครับ เราอาจจะไม่ต้องมาเกี่ยวกับ เมนูของฝั่งผู้ใช้งานแล้ว ถ้าเกิดไม่มีหน่วยงานใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ หน้าที่เรานะครับเมื่อ มีตัว หน้ากากอนามัยเนี่ยส่งมาที่เรานะ เราก็เข้ามาที่ล็อกอินเข้ามาในฐานะของผู้ใช้นะครับ แล้วก็มาที่รายการตรวจนับ ในช่องรายการตรวจนับเนี่ย จะเห็นว่ามีแท็บอยู่ 3 แท็บ นะครับ แท็บที่ 1 คือรายการรอตรวจนับ หมายความว่า เมื่อ หน้ากากอนามัยส่งมาถึงเราเนี่ย มันจะมีรายการตัวนี้ ตามมาด้วย นะครับ มีรายการตัวนี้ตามมาด้วยอยู่แล้วเนี่ย รายการตรวจนับแล้วคืออะไร รายการตรวจนับแล้วคือเรา ตรวจนับแล้วแต่ยังไม่ได้จัดสรรต่อ นะครับ ก็คือตรวจนับถูกต้อง แล้วก็รอการจัดสรรนะครับ ซึ่งมันก็จะตกไปที่รายการจัดสรรอีกทีหนึงนะกับอีกอันนึงคือรายการจัดสรรแล้ว รายการจัดสรรแล้วหมายความว่ารายการนี้จบขั้นตอนไปแล้ว มีการรับมาตรวจนับแล้วก็จัดสรรส่งต่อไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ให้มาสนใจที่เมนูรอการตรวจนับ ที่เมนูรอการตรวจนับเนี่ย ท่านจะเห็นข้อมูลแบบนี้มาพร้อมกับตัวหน้ากากอนามัยนะครับ สิ่งที่ท่านต้องทำก็คือ มาคลิกที่เมนูตรวจนับ พอคลิกที่เมนูตรวจนับปุ๊บเนี่ยท่านจะเห็นว่ามันมีจำนวน ที่ส่งมาตามรอบตามวันที่นะครับ order number นะ ทีนี้ท่านต้องนับตัวหน้ากากดูว่าท่านมาได้มาครบไหมนะครับ อย่างตอนนี้เขาส่งมา 800 ชิ้น ถ้าเกิดเรานับแล้วได้ 800 ชิ้นปุ๊บเราก็ส่งมันก็จะลงล็อกเลยก็คือ อันนี้ 200 อันนี้ 200 อันนี้ 200 นะครับ แบบนี้นะฮะยอดที่ได้รับจริงรวมก็จะเป็น 800 ชิ้นนะ แต่แน่นอนว่ามันมีเหตุการณ์ที่แบบ เราได้มาไม่ครบนะครับ เช่นเราได้มาแค่ประมาณ 800 880ไม่ใช่สิ 780ทีนี้พอเป็น 780 ปุ๊บ ก็อยู่ที่ดุลพินิจของท่านแล้วแหละว่า เอ๊ะ 20 อันที่หายไปเนี่ย เราจะตัดกลุ่มไหน นะ สมมุติเราตัดกลุ่มที่ 4 นะครับ กลุ่มที่ 4 ก็จะเหลือแค่ 180 นะครับ อันนี้คือตามยอดจริงนะครับ แต่ว่าถ้ามันได้ไม่ครบปุ๊บ ท่านก็จะต้องเลือกว่ากลุ่มไหนที่ ตัวเลขจะหายไป เพราะว่าตัวนี้จะมีตัวเลขนี้จะ <coughs> มีผลต่อ การจัดสรรไปยังกลุ่มที่ 4 ต่อไป นะครับ เมื่อมันมียอดไม่ตรงระบบมันก็จะขึ้น นะครับเพื่อให้ ท่านยืนยัน ถ้าเกิดเรานับแล้วมันได้เท่านี้เราก็ต้องยืนยัน นะฮะตกลง นะครับ รายการที่ตรวจนับเมื่อกี้มันก็จะกลายเป็นรายการตรวจนับแล้ว ทันทีนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เองเนี่ยมันก็จะไหลไปอยู่ที่รายการจัดสรร นะฮะก็คือรอจัดสรรเป็นการตรวจนับและรอจัดสรรซึ่งเราจะดูที่คลิปถัดไปนะครับ